สวัสดีค่ะ ในนามของภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์เตชะทัต เตชะเสนนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์ มีหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับการชำแหละร่างอาจารย์ใหญ่ และนอกจากนั้นนะคะสำหรับห้องนี้เองยังมีการทำวิจัยผ่านร่างอาจารย์ใหญ่ ในการตีพิมพ์ระดับชาติและนานาชาติอีกมากมายสำคัญกว่านั้นก็มีการบริการวิชาการให้กับนักเรียนที่ยังไม่มั่นใจว่าเราจะเข้ามาเรียนในสาขาวิชาแพทย์ หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพจริงๆหรือไม่เพราะฉะนั้นประโยชน์มากมายจากห้องห้องนี้นะคะ ในอดีตนั้นเรามีปัญหานะคะในเรื่องของการฟุ้งกระจายของฟอร์มาลินนะคะทำให้มีผลต่อสุขภาพของบุคลากรและนักศึกษาที่มาอยู่ในห้องนี้นะคะและก็อันที่สองนะคะห้องนี้มีความคับแคบและไม่สามารถรองรับจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นได้นะคะ เราจึงได้นำเสนอเรียนต่อท่านผู้บริหารนะคะโดยเฉพาะท่านคณบดีท่านก็เห็นด้วยที่จะมีการปรับปรุงห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์แห่งนี้นะคะเพื่อให้ทันสมัยใช้เทคโนโลยีดีๆนะคะเพื่อลด มลภาวะในเรื่องของฟอร์มาลินนะคะเพื่อความปลอดภัยกับทุกๆคนนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังได้ขยายห้องนี้ให้มากขึ้นนะคะ และมีการพัฒนาเรื่องของการระบายอากาศให้ดียิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่เราปรับปรุงห้องได้ทันสมัยแล้วเราก็จะได้ต้องการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านอดีตคณบดีคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์เตชะทัต เตชะเสนนะคะเราเลยปรับเปลี่ยนชื่อห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์เตชะทัต เตชะเสนนะคะเพื่อรองรับพันธกิจหลักของคณะแพทยศาสตร์ ในสิ่งต่างๆที่คณะได้สนับสนุนงบประมาณให้เราเพื่อพัฒนาห้องนี้นะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีการพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นทัดเทียมมาตรฐานสากลนอกจากนี้เราก็จะพยายามผลิตงานวิจัยให้มากขึ้นแล้วให้อยู่ในระดับนานาชาติ และเราก็ต้องการที่จะบริการวิชาการให้กับนักเรียนนะคะบุคคลทั่วไปนะคะเพื่อที่จะให้ห้องนี้นั้นได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ แต่ห้องนี้แม้ว่าเราจะมีแต่สถานที่นะคะ จะไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลย หากว่าเราขาดร่างอาจารย์ใหญ่ ซึ่งมาจากผู้บริจาคร่างนะคะวันสุดท้ายอยากจะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะบุญคือการให้อาจารย์ใหญ่คือความดี อนุสรณ์แห่งการพลีสละร่างเพื่อสร้างคนค่ะ